บ่ดำยามมาเลยพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน เปิดด้วย ปลาพี่น้อง
อ๋อปลาพันงามเลยเฮ้ยปลาพันปลาพัน โอ
เครื่องกระสอบ
้
สบายดีพี่น้องสบายดีคลิปนี้ก็มาอยู่บ่ป้อมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่ป้อมสิพาพี่น้องมายามโต่งเนาะ อันนี้ก็สิเป็นการยามรอบเช้าพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำของเรา
มาติดตามกันเลยพี่น้อง
ไหล มันเป็นนั่นนะปลดตัวนั้นน่าถึงก่อนดึงไว้หันนะบัดนี้ผู้ดึงไว้แล้วก็ไล่ลงไปลงไปเลยน่าถึงมาถึง
ดึงมามันน้ำบ่ได้แห้ง
โอ้ยอย่าไปเอาอยู่ห่างก็ได้เออจะหน่อยเขาจะหน่อยเอา เออฉันแล้ว
ได้บ่
เอาเมื่อเขาเขาจะหน่อยโอ้ระวังมันโลทั้งลุมเด้อเด้อสวาดเขาหมดเลย ไอ้นักกูจะบอกบ่ได้เขาผู้เดียวฮะสวาดเขาน้ำ เชือกเพียงมันลุงตุงติงน้ำมันนะ
ใหญ่ กระเชือกก้นโตะก้นมาแล้ว
ถ้าเจ้าใครใส่ใส่กระชัยอีก เอาว่าอันนั้นก็ได้
ไป
ให้ผู้นึงจับไว้บ่ได้ป่ามึงก็สั่งมาเลยบ่ได้ฮะ ผู้นึงจับไว้ซะก่อน
ได้บ่
ช่างเองนะ
ไล่ไหมมันหลุด
เมิด แห้ง เมื่อไรหาเมื่อไรป่าเดี๋ยวบ่เนาะ บอกซ้ำ
อันนี้เด้อมันหลุดเด้อ
ป้าเขาแห้งกูไปมันเป็นสอบเขาเสือก็ได้ ต้องซอยกัน เจ้ามาเอาอีกได้ป่าไหนหน่อย
บ่
โอ้ย
ตอนแรงเลยบ่ได้บ่ตอนแรงไปแล้ว
ไปตอนแรงก็ต้องแรง
เอาเมื่อเขาเลือก
เป็นยาวแล้วตรงบางทีสั่นได้บานไหน
น้ำตกไปเลยเนาะ
คอยเปลี่ยนใหม่แล้วคอยบานตรงคอย
เขาค่อย เฮ็ดช่องงามบัดนี้มันยามสบายคือเจ้าอะ มันจึงบ่ได้ไหลแต่ไหลเอาตะกลางหน่อยหนึ่งก็อย่า หยิบต่อไปเลยเนาะ มาแต่มาควมใส่เลย อยู่พี่นี่เนาะฝนบ่ตกได้ป้าเนาะไอ้พี่เนาะ บ่ดำยามมาเลยพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเปิดด้วย ปลาพี่น้อง
อ๋อปลาพันงามเลยเฮ้ยปลาพันปลาพัน โอ
เครื่องกระสอบพี่น้อง
้
ทำสิกิน
โอ้นี่อันนี้เขาของปลาหมูพายนี่บ่นี่
ไหน
นี่อันนี้ปลาลายที่ปลามีปลาหมูพายได้นี่ปลาหมูพาย
ไป อันนี้อะไร ปลาต้น
อันนี้ปลาพันนี่
อ๋อต้นในน้ำนี่
อันนี้เป็นปลาหางดำเลยฮะนี่เขาบอกหางดำน้อยนึงกันนี่ฮะ น่ะปลากระพุกปลาดอกงิ้ว
ใช่ปลาตรงนี้
เอาเมื่อรอดเฮ้ย มาเมื่อ
จากปลากระปุกอันนี้แหละปลากระปุก
ปลากระพุกตัวนึงฮะ ตัวใหญ่ปลากระพุกแล้วนะฮะ
นี่ครับปลา
ปลาแดงๆฮะ
นี่
แม่ได้ปลากระพุกแล้วนะฮะ
ตรงเต้นนะ ເອົາອອກ ປາຄໍ່ພີ່ນ້ອງ ເທເລີຍ. ນີ້ເທອອກຈາກຂີ້ດິນນະ ເທດິນອອກ. ມັນຄືບໍ່ຍົກໂຊແດ່ ຕຳປາກເລີຍ. ຕົວໃຫຍ່ນະ ໃນດຳເມັດສົມ ປັນກັນ ຫົວນ້ອຍ. ຕົວໃຫຍ່ໄປເນາະ ປາຄໍ່ພີ່ນ້ອງ ປາຄໍ່. ໝົດແລ້ວ ຕົວໜຶ່ງ. ໂອ້ ເທແລ້ວກໍແລ້ວເລີຍ. ໂຕບັກໃຫຍ່ຕົວນີ້. ອໍ ເມືອພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໄປອັນປາກະບຸກແລ້ວ.
ເກັດເປັນຄືກະເຊັງ
ນະ ໄປເປີນະແຊບ.